ป๊าป๊าเราเก็บผักแพรว ผักแพรว เดินเก็บ มีหน้าบ้านมีหลังบ้านมีทั่วมีรอบบ้าน เก็บผักเก็บผัก เดี๋ยวต้องเก็บกวาดใบไม้ไปทำปุ๋ยหมัก ดูมะละกอต้นนู้นดกดกเดี๋ยวไปถ่ายมะละกอด้วย ยังไม่ได้เก็บกวาดใบไม้เลย ป๊าป๊าเก็บผักแพรวผักแพรวนี่ตัดกิ่งปักชำน่ะติดง่าย เนี่ย
นี่ใบอะไร
กะเพราป้าต้องดม ต้องดมดู แมงลักกะเพราโหระพา ป๊าป๊าต้องดม ได้ละ นี่เนี่ยหัวเสือคุณหน่อยบ้านไร่พยอม เด็ดไปเลย เดี๋ยวเขาจะได้แตกใหม่ ใครสนใจพืชผักต่างๆไปที่ช่องบ้านไร่ของพยอมมาจ้าทุกๆคน เนียมหูเสือกินดีนะเหมือนมียาสามัญประจำบ้านถ้าใครรู้สึกเป็นหวัดนะ มีอาการเป็นหวัด มีไข้อะไรแบบนี้โอ้กินดีเลยแหละ เนี่ยปลูกไว้ขยายง่ายตัดกิ่งปักชำอ่ะ ขยายง่ายมากเลย จริงๆเหมือนมียาสามัญประจำบ้านจริงๆไปดูในเว็บไซต์ของอภัยภูเบศรนะเขามีงานวิจัยอยู่ เราไม่ได้มาพูดมั่วๆเด้อ เราต้องอ้างอิงของพวกเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐเนี่ยแหละ ได้แล้วไหนดูสิ เอาละ ดีละ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทัวร์หลังบ้านละ ป้าเก็บอะไรอีกนี่ส้มจี๊ดก็ได้ ส้มจี๊ดแก้เจ็บคอแก้ไอ เห็นไหมบ้านเรามียา เนี่ยบ้านเราจะมีพวกยาสามัญประจำบ้าน รู้สึกเจ็บคอก็นี่เอาส้มจี๊ดปิกบีบน้ำใส่ปาก จิ้มมะนาว วิตามินซีเยอะดูเดี๋ยวนี่เห็นนะ นี่ดู มียาสามัญประจำบ้านจ้าบ้านเรา ฮะ นี่นางชเวยป๊าป๊านี่ลดน้ำตาลความดันได้กินเก่งด้วยนะป๊าป๊าเรา กินผักขมๆเก่งๆ <laughs> ดูดิ กินพืชผักขมๆเก่งจริงๆกินหน้าตาเฉย ไหนมีอะไรอีก
เมื่อเช้ากินสะเดามา
เมื่อเช้าไปเด็ดยอดสะเดาเห็นป่ะคนที่กินผักขมๆเก่งร่างกายแข็งแรง นี่อันนี้ก็ได้ นี่ผักชีลาว อันนี้กระท่อมโตดีดีที่ป้าซื้อมาให้
ดูแดด
สู้แดด นี่โอ้สุดยอดไหมล่ะ เอาป๊าป๊าขึ้นปกคลิปก่อน เก็บผักชีลาว ลงสวนเก็บพืชเก็บผักนี่ เอาป๊าหันมาหน่อย เก็บเศษอาหารมาหน่อยไหนดูเซชู ยิ้มด้วยนะ <laughs> เห็นไหม นี่แหละ มียาสามัญประจำบ้าน
นี่อะไร
ไม่ใช่อันนั้นมันพืช อันนี้ถ้าเป็นคนที่เขาทำเกี่ยวกับสมุนไพรเขาจะรู้จัก งามดีนะแต่พวกเราไม่รู้ นี่กระท่อมกินอ่อนๆได้นะใบอ่อนๆนี่ใบอ่อนๆกินได้นะจ๊ะ
พรุ่งนี้ก็ไป
นะ
ตีกอล์ฟบางไทร
โอเคพรุ่งนี้ป๊าป๊าเราก็มี งานออกกำลังกาย
น่าจะไปหาไอ้บีก่อน
ป๊าป๊าเรา
นี่ใบอะไร
ไหน ยังไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดเลยอะไรเนี่ย อันนั้นแหละฟ้าทลายโจรเห็นป่ะบ้านเราก็มีฟ้าทลายโจรเวลาเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยเด็ดใบกินมา เป็นไงจ๊ะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บหลังบ้านนะ ดูสิเก็บจากหน้าบ้านมากองไว้ตรงนี้ไงหลังบ้าน แล้วนี่ก็เอา งอกแล้วเนี่ยนี่อะไรเปล่า อันนี้ของสาวน้อยอันนี้อ้อยดำใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะทุกคนไปหาซื้ออุดหนุนกันได้นะ อันนี้เราเอาฟูหมักมาโรยไว้เนี่ยของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะ เริ่มงอกแล้วเต็มไปหมดเลยเนี่ย ฟูหมัก งอกเต็มเลย เริ่มรกและหญ้าโอ้ย สูงแล้วเดี๋ยวต้องมาตัด ขี้เหล็กขี้เหล็กเอาใบขี้เหล็กไป หวานๆรอบๆต้นไม้ ตรงพื้นดินก็ช่วยกำจัดปลวกได้เป็นอย่างดีนะ รู้ยังเอ้ยหลายคนยังไม่รู้ว่าขี้เหล็กเนี่ยสามารถกำจัดปลวกได้เป็นอย่างดี ทำน้ำหมักไล่แมลงก็ได้ เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดแล้วเพราะสูงแล้วเนี่ยวุ้ยานางก็ใบงามงามยานางหลายคนรู้แล้วนะว่าตัดกิ่งปักชำได้อะ แต่หลายคนก็ยังไม่รู้ไงเพื่อนใหม่ๆคือพวกเราจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาทุกวันแหละ ใช่ไหม คือบางทีเขาเพิ่งจะมาเจอช่องเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องบอกนู่นนี่นี่นั่นให้เขา ให้ดูตรงนี้หน่อย แป๊บหนึ่งให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้กิ่งหัก อุ้ย มะเฟืองหวานนะ นี่มะเฟืองหวาน เนี่ยเดี๋ยวแกะเอาเมล็ดมาเพาะต่อ เต็มเลยมะเฟืองหวานกินอร่อยอร่อย ติดลูกเยอะเลย ติดลูกติดดอกเต็มไปหมด เขาก็ตัดกิ่งปักชำได้นะเนี่ย ติดดอกเต็มเลย เดี๋ยวกัน เราจะได้พา นี่มะละกอ เอาวางตรงนี้นะเนี่ยถ้าสมมติเราวางตรงนี้ถ้าเขาโตมาแล้วก็รากทะลุลงดินนะ ตรงนี้เราก็จะได้มะละกออีกหนึ่งต้น ปล่อยให้รากทะลุลงดิน เนี่ยถ้าเป็น ถอนออกดีกว่านะ ถอนออกแล้วก็ ขุดฝังเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำ โอ้โห งามไหม เอายอดไปกินส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้นะจ๊ะ ตัดไปหลายรอบว่าบ้านเราปลูกมะยมไม่กินยอดนะจ๊ะไม่มีลูก <laughs> เอาตะลิงปิงเคยออกมาหน่อยเดียวนะตะลิงปิง อันนี้ก็โต พยายามตัดให้มันเตี้ยๆแค่นั้นเองเพราะเราก็ จะให้เขา เราปลูกไว้กินยอดนะ ไม่อยากให้เขาสูงเพราะติดกับเนี่ยบ้านแม่น้องไอ เดี๋ยวต้นไม้มันจะไป ปลิวใบมงใบไม้หน่อย มะม่วงปลิวเดี๋ยวแม่น้องไอกวาดทุกวันแน่ๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมาพยายามตัดให้มันสั้นๆนี่ด้วยต้นยอ อันนี้ออกจากกำแพงเนี่ย โตจากกำแพงนี่นะต้น <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาตัด ขี้เหล็ก ทำไมแสงมันเป็นงี้ เดี๋ยว อุ้ยแหนแดงคุณต้น แน่นไหม แหนแดง แน่นดี แหนแดงพันไมโครฟิลล่าเนี่ยใครสนใจอุ้ยแน่นดีจัง แป๊บเดียวแน่นแล้ว นี่เอาไปใส่ กระถางต้นไม้ เป็นปุ๋ยชั้นดี ใส่ต้นไหนดี อ่ะ แต่แตงกวาแม่บีดีกว่า มีเหลืออยู่ต้นหนึ่ง อ่ะคลุมโดนหอยทากกินไปละ ด้านหลังนี่ที่ปลูกไว้ที่เห็นเนี่ยกระถางของแตงกวาของน้องบีทั้งนั้นเลยน่ะ ที่เพาะไว้อ่ะแล้วโดนไปกินแบบเรื่อยๆจนเหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ย แต่ก็มีอีกหลายต้นที่เพาะไว้เอาไปไว้หลังบ้านเอาไว้ข้างบ้านด้านนู้น เดี๋ยวค่อยอัปเดต ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกๆคน รู้ป่ะนี่เอากระเจี๊ยบกินยอดของคุณหน่อยบ้านไร่พยอมมาด้วยมาทิ่มไว้ด้วย เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยคือติดแล้วนะ เนี่ย ผักแพรวตัดปักชำได้ ดู นี่ก็เหมือนกัน คะน้าเม็กซิโกต้นชายามะละกอกินใบ ตัดยอดไปลวกจิ้มน้ำพริกก้านเอาไปปักชำแกงส้มอร่อยผัดคะน้าแทนคะน้าได้เลยแต่ต้องทำให้มันสุก อันเนี้ย เวลาทำราดหน้าแล้วหั่นใส่อุ้ยอย่างอร่อยเลย มันแทนคะน้าได้นะ สำหรับเราว่าอร่อยกว่าคะน้าอีกอย่างก้านเนี่ย เอาก้านนี้ไปลอกออกนะล่ะหั่นเอาแต่อ่อนนะ เหมือนคะน้าเดะเลย ตัดทิ่มๆก็ติดแล้วเนี่ย เขาตัดปักชำขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะน้าเม็กซิโก มะละกอกินไปต้นผงชูรส อ่ะเดี๋ยว อันนี้ใส่น้ำหมักไว้ น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมัก ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ แล้วก็จุลินทรีย์จอปลวก แล้วก็น้ำหมักหัวสารพัดน้ำหมักน้ำหมัก อะไรกัน สารพัดน้ำหมักผลไม้ นี่ดู ที่เราตัดไปปักชำเลื้อแล้ว เดี๋ยวก่อน ของคุณหน่อยนี่ ที่เราตัดมาปัก อันนี้บอระเพ็ดเอาไปหมักทำปุ๋ย ไล่แมลง ได้เป็นอย่างดี ใบอ่อนๆนี่กินกับน้ำพริกส้มตำราดน้ำตกได้นะจ๊ะ ตอนแรกไม่รู้หรอกคุณหน่อยบอก นี่ อันนี้เขาแตกยอด ทำไมไม่ค่อยซูม อันนี้ พริกที่เอามาโรยไว้แล้วก็กิ่งของ เอ้ย โทรศัพท์เครื่องนี้ กิ่งของผักหวานบ้านแบบนี้เอามาปักเอามาทิ่มไว้เดี๋ยวก็ติด นี่เห็นป่ะ เอามาปักเอามาทิ่มไว้ อันนี้กิ่งของ อันนี้ก็เอามาทิ่มไว้ ทำไมไม่ซูม อันนี้มะตูมแขกที่ตัดกิ่งแล้วมาทิ่มไว้นี่ หญ้าขึ้นรกแล้วโอ้ตายแล้วดูหญ้าขึ้นรกแล้ว โอ้ยเหนื่อยดี นี่ก็กระท่อม เดี๋ยวจะเอาตัดกิ่งปักชำซะหน่อย ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บก็น่าจะติดง่ายนะ นี่ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักไปอุดหนุนกันนะจ๊ะทุกคน น้องบีก็เหนื่อย ภารกิจเยอะดูแลแม่ดูแลน้อง ดูแลลูกดูแลครอบครัวโอ้ย เหนื่อยแทน สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะน้องๆพวกเรา ทุกคนสู้ไปด้วยกัน อันนี้ของน้องหนวด นี่ มอนดำออตุรกี นี่มอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนตามไปหาซื้อนู่นต้นไม้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไปทักหาได้นะ ถ้าน้องหนวดมีอะไรเดี๋ยวเขาบอกเองอะ ร้องเพลงเพราะด้วยสองคนตายายอย่างขยันเลย สู้ไปด้วยกันพวกเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็ต้องดิ้นรนสู้ชีวิตกันต่อไป นะ นี่ของสาวน้อยโตแล้วนะ อ้อยดำอ้อยดำ โอ้เดี๋ยวเอาดินมากลบให้เนี่ย อ้อยดำอ้อยดำ ใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะ นี่กระเจี๊ยบที่โรยไว้ ก็ โรยไว้เยอะก็โดนหอยทากกินไปเยอะพอสมควร ปลูกผักแบบปลอดสารก็งี้แหละจ้านี่ไม่ได้กวาดนะเนี่ย ดู ออดิตโชน อันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น นะจ๊ะ โตดีนะ อุ้ย ไปผัดก็อร่อย เนี่ยมีหน่อเล็กๆออกมาเยอะแล้ว เนี่ยเอาไปถอนแล้วไปจิ้มไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยพุทรานมสดตัดกิ่งปักชำ นี่ โตดีตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายนะพุทรานมสดนี่ เหนื่อยหอบนะจ๊ะ อันนี้ทองพันช่าง เอามาตำเอาทองพันช่างกับสาบเสือดีนะเห็นว่าเห็นในคลิป มีทองพันมีเอาสาบเสือไปตำแล้วมาหมักผมดำเลยเฮ้ย เห็นป่ะมีใครเห็นคลิปบ้าง ที่เอาใบสาบเสือไปตำแล้วมาหมักผมอ่ะ มันก็เปลี่ยนสีผมได้นะมันเปลี่ยนสีเฉยๆนะ เราว่า แต่เหมาะสำหรับคนที่ผมยังไม่งอกนะ เอาทองพันช่าง เอาสาบเสือ เอาอัญชัน สีม่วง เอามาตำมาพอกผม ท่าทางจะดี ทำให้รากผมแข็งแรงไม่ร่วงไม่หลุดร่วง อันนี้ให้รากทะลุลงดินไปเลยนะ นี่ มะเฟืองหวานที่เพาะจากเมล็ด นี่ ตั้ง4 ต้นเนี่ย เอาออกมาก่อนนี้มาเนี่ย อันนี้อะไรวะ มะกรูดที่เพาะจากเมล็ด ถ้าไม่ได้ดูแลมันก็จะไม่ค่อยงามเนาะ นี่ของพี่หนุ่ย นี่ถั่วแระพี่หนุ่ยจะได้แล้วจะได้แล้ว นี่ เราเอาฝักแก่ๆนี่เอาฝักแก่ๆเก็บไว้นี่ พี่หนุ่ยให้มากินแล้วก็มาทิ่มไว้ นี่จะได้กินถั่ว แระอีกแล้ว ติดฝักเยอะเลย นี่เดี๋ยวเอาเม็ดไปเพาะได้ตัดกิ่งปักชำติดนะ นี่ถั่วแระเนี่ยตัดกิ่งปักชำติด ยี่หร่านี่ก็งามงามดูสิ เนี่ยยี่หร่าเนี่ยตัดยอดปักชำทิ่มตรงไหนก็ติด เหมือนผักแพรวเนี่ยปักตรงไหนก็ติดทิ่มตรงไหนก็ติด นี่มะม่วงหาวมะนาวโหเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว อันนี้ก็ กระเจี๊ยบกินยอดของคุณหน่อยที่เราตัดออกไปแล้วแล้วก็มาทิ่มไว้เอาไปทิ่มไว้หลายที่เลยนี่แตะติดแล้วเนี่ย peanut butter น้องหนวดเฮ้ยนะเลยไม่ได้ไงนี่ peanut butter น้องหนวด ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย เอาไปทิ่ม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  peanut butter มีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงนี่ วิตามินอีเยอะ ตัดปักชำก็ติดง่ายๆเนี่ยกิ่งแบบเนี้ยตัดใต้ข้อเลย ตัดใต้ข้อ แหมเบื่อจังเลย บางทีมันก็เพี้ยนๆมันหล่นบ่อยด้วย โทรศัพท์ พวกเราเนี่ยเป็นเครื่องมือหากินอย่างดีเลยนะจ๊ะ ผักชี โดนหอยทากกินไปเยอะอยู่ จริงๆขึ้นมาเยอะเลย เสียดาย เนี่ยที่ขึ้นมานี่คือผักชี เอ้า ไม่ชัด เบื่อจังเบื่อ ฝรั่งกิมจูเดี๋ยวจะต้องอันนี้ไม่ใช่อันนี้หนานเฉาเว่ยเด็ดเอาไปทำปุ๋ยหมัก กินลดน้ำตาลในเลือดได้ดีมาก โอ้โหดู ขนุนที่เพาะจากเมล็ดเอามาวางไว้เฉยๆนี่ เอาตะกร้ามาวางไว้นะเนี่ย ย้ายจากหม่องแถวหน้าบ้านก็มาวางรกอยู่แถวนี้แหละ นะ ยังไม่ได้เก็บไม่กวาด เดี๋ยวฝรั่งกิมจูนี่ต้องบำรุงหน่อยละ อันนี้ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านเดี๋ยวเราต้องไปเอา เดี๋ยวเราต้องไปเอากรรไกรตัด มาตัดแต่งอันเนี้ยตัดกิ่งปักชำติดเลยเนี่ย กิ่งผักหวานบ้านเนี่ยตัดใต้ข้อเนี่ย ตัดใต้ข้อนะแล้วก็ทิ่มลงดินไปเลย โตดีเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อนมาดูสิโตไหม อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำทั้งนั้น แป้นพิจิตรว่าไงจ๊ะแป้นพิจิตร อ๋อออกมาหน่อยนะแป้นพิจิตร เกลียดจังเลยไม่สูง อันนี้ต้นยอก็เอามาวางไว้ทั้งกระถางนี่ให้รากลงดินไปเลย ไม่มีที่นะ อันนี้หม่อนพี่หนุ่ยหม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยเนี่ยต้นเนี้ย ยอดอ่อนๆใครยังไม่เคยกินไปลองกินดูนะกินกับลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ส้มตำ อันนี้กิ่งมะละกออย่างเงี้ยนะเอาไปตัดปักชำติดนะเนี่ย ตัดทิ่มเลยแล้วก็ติด เนี่ยตัดเอาไปจิ้มลงดินนะติดนะ ตอนนั้นตัดไว้หน้าบ้านแล้วไม่ได้บอกเนี่ย แต่โอเคถือว่า เขาเลี้ยงลูก สารอาหาร ไปเลี้ยงลูกโอเคอยู่นั้นเนี่ยต้นเนี้ย โอ้โห ย้อนแสง แสงไม่ค่อยได้ โตดีเหมือนกัน โอ้ยเหนื่อยหอบ มีอะไรให้ดูอีกอ้าดูของคุณหน่อยนี่ เราดินมากรบให้ละ ทีนี้รอ ว่าจะกินมันเหน็บไหม ไหนดูสิมีมันเหน็บให้ มีติดดอกผลยัง เอายอดอ่อนๆไปกินก็ได้คุณหน่อยบอก เอ๊ะใช่เปล่านี่ยอดอ่อนๆเนี่ยโอ้ยน่ากินจังเลย รอกินมันเหน็บ โอ้ยร้อน นี่เอาไงดีอะทุเรียน งามดีไหมทุเรียนชราพรเห็นปะ ที่เพาะจากเมล็ด งามงามเนี่ย งามดีจังเอาวางตรงนี้ดีไหมให้รากทะลุลงดินหากินไปเลยนี่ ดีไหม นะต้นไหนแข็งแรงก็ค่อยว่ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเสริมรากเอา ดีป่ะ เอาทุเรียนสักต้นนึงไหม อันนี้ มะเขือเปราะ ที่โรยไว้ นี่ก็น้ำหมักอยู่รอบบ้าน นี่ก็อ้อย ยังไม่ได้เอาดินมากลบให้นะ อ้อยของสาวน้อยทำสวน อ้อยดำอ้อยดำเอาอ้อยดำเอาอย่างเดียวก็ได้ละ ขยายได้ไม่รู้จบแล้วเนี่ย ทองพันช่างงามไหมนี่ทองพันช่างตัดกิ่งปักชำติดง่ายมากเลย เอาทองพันช่างอันนี้จริงๆอ่ะพี่สาวเราไปซื้อกันมา พี่สาวอยากได้ใช่ป่ะไปตลาดต้นไม้มาแล้วซื้อทองพันช่างมา เราก็มาปักมาชำแล้วก็มา ไอ้นี่ถ้ามีเยอะก็ทำยังไง มีเยอะ ก็เอาหมักปุ๋ย เราว่าเขาไปช่วยบำรุงรากด้วย อันนี้ก็เพิ่งจะตัดไปเหมือนกัน หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ย หม่อนเชียงใหม่นี่ติดง่ายๆนะตัดปักชำก็ติดง่ายเอามะกรูดลงดินไว้ตรงนู้นหนึ่งต้น พีนัทบัตเตอร์หนึ่งต้น ครูของสิริโสมของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น เอา ไม่ได้ดู ทำไมดู อันนี้ มีมะละกอโรยๆไว้เดี๋ยวก็งอก นี่ครูของสิริตัดปักชำได้นี่ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีนะตัดปักชำก็ติดง่ายนะครูเนี่ย มันด้วยยอดเขาเนี่ยจะมันๆอร่อยอร่อย ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมาแต่ไกล หยด บนใบ ยอดหญ้า รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมา เสียงครุยผิว ริ้วลอยมา สุขอุราเมื่อได้ฟัง เอาเรนูนครดีกว่ากำลังซ้อม เรนูนคร ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนแน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริง สาวเวียงพิงแห่งเมืองอีสาน จบฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนสู้ไปด้วยกันลงคลิปไปแบบไม่ต้องสนใจยอดวิวทำช่องของตัวเองไว้นะเพราะช่องเราเป็นช่องเจาะกลุ่มนะทำคลิปสั้นสำหรับคลิปยาวอย่างที่บอกคนที่ยังไม่ได้ลงคลิป ปลูกผักมานานแล้วทำช่องเลย แล้วก็ถ่ายให้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสวนของเราเนี่ยทำไว้นะ อัดลงไปรัวๆ เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube อยู่ในกรอบของกฎหมาย กฎระเบียบของ YouTube คือ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้นะจ๊ะ ไปศึกษาเอาที่ช่องเสกสรรปั้น YouTube น่ะเขาคุยภาษาเดียวพวกเรา น้องเขาจะพูดอะไรที่มันฟังง่ายๆ เขาแบบ คือไม่ภาษาอังกฤษคำไทยคำภาษาอังกฤษคำไทยคำอะไรไม่เราฟังแล้วมันจะเข้าใจง่ายนะ แต่สำหรับเราเราก็พอจะเข้าใจบ้าง สำหรับช่องที่ภาษาอังกฤษ คำไทยคำเพราะเราก็ชอบเรียนรู้ภาษาอังกฤษเช่นกันทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ อะไรที่ไม่รู้อ่านออกเขียนได้เรียนรู้ได้หมดแหละ นะจ๊ะ ไปดีกว่า ฝากช่องเกษตรเมื่อฝากไปแล้วนี่หว่าพูดแล้วเถอะลืมหลง แค่นี้นะ